สวัสดีค่ะ มุกกานต์ฤทัย ทัศบุตรค่ะ รอง Miss Cosmo สองพันยี่สิบสี่ นะคะ Runner Miss Cosmo สองพันยี่สิบสี่ กานต์ฤทัย ทัศบุตร Thailand วันนี้เป็นวันที่กลับมาที่ประเทศไทย แล้วก็ใส่ tiara ตัวใหม่กลับมานะคะ ก็รู้สึกแบบ รู้สึกภาคภูมิใจกับ tiara เรือนนี้มาก ๆ ค่ะ ก็รู้สึกว่าขอบคุณทุก ๆ แรงสนับสนุน ขอบคุณพี่ ๆ สื่อด้วยนะคะ ที่เป็นเหมือนกับลมใต้ปีกให้กับมุกนะคะทำให้แบบว่าทุกคนรู้จักมุกมากขึ้น แล้วก็ทำให้แฟน ๆ ชาวไทยนะคะ แบบเห็นใจแล้วก็ร่วมกันโหวตนะคะทำให้เราได้อยู่ใน top top สามเลยนะของ Popular Vote ถือว่าโหเขาโหวตกันเป็นล้านล้านคะแนนเลยนะ เราก็ยังอยู่ตรงนั้นนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ ผู้หญิงที่กล้าพูดกล้าทำแล้วก็มั่นใจ เพราะว่า Miss Cosmo อย่างที่ทุกคนรู้พอเข้าถึง top สองปุ๊บ ใช่ไหมคะ top สองเนี่ย
ดีเบตเลย
ดีเบตเลย แล้วยิ่งสำหรับมุกกับตาตาได้ทุกอย่างมันกระชั้นชิดมากๆเนาะมุกกับน้องไม่เคยซ้อมซีนนั้นเลย
อ่า
ใช่ก็คือแค่บอก mark แล้วก็ไม่มีใครได้ซ้อมเลย เพราะฉะนั้น ต้องเป็นคนที่พร้อมทำงาน ต้องเป็นคนที่ไม่กลัวคน ต้องเป็นคนที่กล้าพูด ต้องเป็นคนที่ มีเขาเรียกว่าอะไร เข้ากับมนุษยมนุษยสัมพันธ์เข้ากับทุกคนได้ง่ายอะค่ะใช่ ต้องพร้อมเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาด้วย มุกว่าไม่เกิน ห้า ปี สาม ปี เพราะว่าหลังบ้านอะเขาถ้าทางฝั่งโน้นนะ UniMedia เขา host พวกแบบเวทีอะไรเงี้ยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขามีซอสเขามีแหล่งอยู่ในมือของเขาอยู่แล้ว อย่างเห็นเวที final ของเราใช่ไหมคะ ใหญ่มาก
อือฮึ
ไม่ถึง สาม วันเสกได้ คือทุกอย่าง
อืม
run ทุกอย่างระบบทุกอย่าง คือเขามืออาชีพโปรมาก ๆ ในเรื่องของการ host เพราะฉะนั้นตรงนี้มุกมองว่าถ้าพูดถึงเรื่องแสงสี หายห่วง Cosmo Academy การเดิน การ train หายห่วง แล้วก็ด้วย factor ของบริบทที่ตอนนี้มุกคิดว่า เอ็น ดี ของแต่ละประเทศก็จะมองเห็นชัดขึ้นว่าต้องส่งคนแบบไหนมา
อ่าฮะ
มันก็จะยิ่งทำให้การแข่งขันน่ะมันเข้มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมุกมองว่า สาม ปี ห้า ปีนี้แหละ มันน่าจะติดตลาดแล้วก็น่าจะเป็นที่จดจำได้มากขึ้น
อืม
ใช่ค่ะ ไปต่อได้ไปต่อได้แน่นอน อจริงๆแล้วว่า ใน top ห้า มีหลายๆ character มากเลยนะ
อ่าฮะ
มองว่าคนที่ sweet ก็มี คนที่ ซาซาก็มี แต่ท้ายที่สุดแล้วอะ มุกมองว่า มันอยู่ที่โอกาสที่เราได้รับด้วย เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าคนที่ sweet พอถึงเวลาดีเบตแล้วจะดีเบตไม่ได้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมุกมองว่า ไทยเองอ่ะก็ไม่ต้องปิดกั้นว่าต้องเลือกคน character แบบโชว์โชว์โชว์แบบมุกตลอดเวลาก็ได้ เพราะบางทีคน sweet หรือคนที่แบบ soft กว่ามุก พอถึงเวลาจับไมค์พอถึงเวลาต้องพูด พอถึงเวลาที่เขานำเสนอ mindset ความคิด logic เขาทำได้ดี อันนั้นก็น่าสนใจ Cosmo เปิดกว้างมาก นี่แค่ปีแรก บังเอิญว่ามุกกับตาต้ามี character แบบนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเป็น character ที่ตายตัว แต่อย่างน้อยคือการคิด logic คิดวิเคราะห์แยกแยะเนี่ยต้องมี มุกมองว่าในสิ่งที่น้องพูดอะมัน relate กับคนส่วนมากได้มากกว่า เราก็ต้องยอมรับว่าตอนแรกอะที่น้องจับไมค์ที่น้องมีเวลา เก้าสิบ วินาทีน้องทำได้ดีมาก มุกว้าว มุกไม่เคยฟัง คือมุกกับตาต้าคุยกันไลฟ์ไม่เคยไม่เคยเห็นน้องพูด ขอโทษนะตา I'm sorry ตาตาไม่เคยเห็นน้องพูดแบบมีสาระมาก่อน
อ๋อ
เออ แต่พอถึงเวลาที่น้องพูดใช่หนูว้าวในตัวน้องนะ
เพราะถึงเวลาจับใหม่แล้ว
เพราะว่าน้องเพิ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ว่าใช่ the fact การที่น้องขึ้นไปยืนบนนั้น แล้วพูดพูด public อะต่อหน้าสาธารณชน แบบสด คิดสดในเวลาเท่านั้นน่ะ น้องทำได้ดีมาก เพราะฉะนั้นมุกคิดว่ามันหลาย ๆ factor ประกอบกันทำให้ทำให้ตาต้าถึงเป็น the winner of Miss Cosmo ค่ะ มุกอะมีความฝัน แล้วมุกก็พูดตั้งแต่ในห้องดำของ Miss Universe Thailand แล้วว่ามุกอยากอยากคาดสายสะพาย Thailand แล้วพอวันหนึ่งมุกทำได้ แล้วมุกก็รู้สึกว่ามุกทำทุกอย่างเต็มที่แล้วจริง ๆ มุกรู้สึกว่ามุกค่อนข้างอิ่มตัวกับตอนนี้นะเวลานี้มุกมุกกล้าพูดได้เลยนะว่า mindset ของมุกคือมุกแขวนส้นสูงแล้ว มุกพอแล้ว ใช่ คือมุกรู้สึกว่าอะทีมมุก happy มุก happy ที่สำคัญที่สุดคือมุก happy ตรงเนี้ยคือมุกมองว่ามันมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มุกไม่ได้มองว่ามุกอยากแก้มืออะไรเลย การเป็นรองสอง Miss Universe Thailand มุกไม่รู้สึกว่ามุกพลาด มุกไม่รู้สึกว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่สมเกียรติ มุกรู้สึกว่ามันสมเกียรติ การเป็นรอง Miss Cosmo มุกไม่ได้รู้สึกว่ามุกมุกอยากแก้มือ มุกรู้สึก happy แล้วมุกรู้สึกอิ่มเอมกับทุกอย่างที่มุกได้มาด้วยความสามารถของมุก มุกก็เลยรู้สึกว่าคำว่าแก้มือเนี่ย ขออนุญาตไม่ไม่ใช้คำนี้ มุกรู้สึกว่ามุกมุกเต็มที่กับทุกอย่างแล้ว So um, I know that some of you guys been with me since day one, and I appreciate your love and support so much. We've been through together, we've been through thick and thin, and there's not every moment that we laugh together, there's a moment that we cry together, but I'm so happy that at the end of the day, I never have to cry alone. I have you guys always beside me. I have your love and support as a cushion for me every time that I fall, and I appreciate it so much. Now it is time for us to celebrate, and it's time for us to build and you know create an amazing thing based on what we have done together. I'm so happy that I can be part of your happiness. I can be part of your daily life. And I could not wait to show you what I have for you in the future. And I hope you guys gonna stick through it and enjoy it with me. ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่อยู่กับมุกมาตั้งแต่วันแรกนะคะ มุกรู้หลาย ๆ คนนะเชียร์มุกมา มันไม่ใช่ ทุกครั้งเนาะที่เราจะยิ้มหัวเราะอย่างสนุกสนานมีความสุขกับชัยชนะนะคะ มันมีหลายครั้งเหมือนกันที่เราร้องไห้นะคะ แต่ว่ามุกไม่เคยต้องร้องไห้คนเดียวเลย ขอบคุณทุกคนที่เป็นเบาะนุ่มๆให้กับมุกเสมอทุกครั้งที่มุกล้มนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ support ให้มุกเสมอนะคะ มุกรักทุกคนมากๆ ก็อย่างที่มุกพูดค่ะความสำเร็จของมุกไม่ใช่ของมุกคนเดียวนะคะ แต่มันคือความสำเร็จของทุกๆ คนค่ะ ขอบคุณนะคะ กานต์ฤทัย ทัศบุตร ไทยแลนด์